นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ คนพาล ด้อยปัญญา มัวแต่ประมาทอยู่ ส่วนผู้มีปัญญา ย่อมรักษาความไม่ประมาท เหมือนรักษาทรัพย์อันประเสริฐฉะนั้น ปมาทะมนุยุญชันติ พาลาทุมเมธิโนชนา อปฺปมาทญฺจ เมธาวี ธนังเสฏฐังวะ รักขติ ตี
สาธุ
เจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทั้งหลายวันนี้เป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนหก ปีชวดนะฮะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่อารามภิกษุณี Nirodharam นะฮะ วันนี้ได้นำพระพุทธพจน์ มาเป็นบทต้นเรื่องเกี่ยวกับความประมาท กับความไม่ประมาทเนี่ยนะคะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่วันนี้วันนี้คุยกับโยม ชาวบ้านส่วนใหญ่ จะเข้าใจว่าความประมาทเนี่ยเป็นเรื่องหยาบๆอย่างเช่น เฮ้ย ขับรถอย่าประมาทนะอย่างเงี้ย หรือเดินในที่ที่มีอันตรายเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเดินดีๆอย่าประมาทเนี่ยเนาะ แต่ว่า ความประมาทเป็นยังไงเงี้ยคนที่มีหนังสือสวดมนต์ ฉบับ เพิ่มปัญญานี่นะฮะก็ไปเปิดหน้าหนึ่งหกหกนะคะ ก็จะเฉลย คำว่าความไม่ประมาทเป็นไฉนไว้ซึ่งอันนี้ก็เอามาจากอภิธรรม นะเอามาจากอภิธรรมนะคะ ก็ หลายคนก็บอกฉันไม่เชื่ออภิธรรมไม่ใช่พุทธวจนะอะไรนี้ก็อย่าไปเสียเวลาเพราะว่า คำสอนพุทธเจ้าคือความจริง คำสอนพุทธเจ้าคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ คำสอนพุทธเจ้าคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขความปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้นเวลาศึกษาธรรมะเนี่ยอย่าไปมัวแต่ว่าอุ๊ยอันนี้เป็นพุทธพจน์ไม่เป็นพุทธพจน์แต่ว่าเข้าไปดูก่อนว่าสิ่งนั้นน่ะฉลาดไม่มีโทษบัณฑิตไม่ติเตียนทำไปมากๆแล้วมีแต่ประโยชน์แล้วก็เป็นไปเพื่อสุขสิ้นกาลนาน ทำไปเถอะ นะอันนี้ก็เป็นหลักในกาลามสูตรเนาะ ทีนี้ในเรื่องของความประมาทไม่ประมาทเนี่ยก็คือ แต่จะก่อนจะพูดเรื่องนี้ขอต้องฝากนะฮะเพราะว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของอาจารย์นะคะ หลังจากนี้ไปอาจารย์จะให้ลูกศิษย์มาฝึก มาฝึกแสดงธรรมแทนอาจารย์ประมาณสัก เดือนสองเดือนอะไรเงี้ย อาจารย์ก็จะไม่ขึ้นละ นะคะก็ ก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเฮ้ยอาจารย์หายไปไหน <laughs> ไม่ได้หนีไปเมืองนอกแล้วไม่ได้ไปไหนแต่ว่าจะฝึกให้ลูกศิษย์ขึ้นมา แสดงธรรมแทนนะซึ่งถ้าเกิดวันไหนลูกศิษย์ไม่มีความสามารถหมายความว่าเออ ไม่ได้ก็เป็นนั้นว่าวันนั้นก็ไม่มีก็ไม่มีธรรมะให้ญาติโยมช่วงโควิด นะคะแต่ว่าจะเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์เนาะเอาเรามาดูเรื่องความประมาทไม่ประมาท อาจารย์เอามาพูดทำไมอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโควิดหรือเปล่าเกี่ยวนะเพราะว่า ถ้าเราไม่รู้จักความ ประมาทมันเป็นยังไงเนี่ย เราอาจจะอยู่แบบประมาท <laughs> จริงไหม เพราะเราไม่รู้ว่าความประมาทคืออะไรใช่หรือเปล่า ทีนี้ ถ้าถามว่าความประมาทคืออะไร ในพระไตรปิฎกมีไหมอาจารย์ในพระไตรปิฎกอธิบายแต่ความไม่ประมาท ฟังให้ดีนะ ลักษณะของความไม่ประมาทเป็นอย่างนี้ และพอถามว่าความประมาทเป็นยังไงอาจารย์คนฉลาดก็เทียบเคียงได้จริงไหม อย่างเช่นความไม่ประมาทคือ การไม่ปล่อยจิตไม่เพิ่มพูนการปล่อยจิตไปในกายทุจริตในการทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจ หรือปล่อยใจเพิ่มพูนการปล่อยใจไปในกามคุณห้าอย่างเงี้ยอันนี้คือ ไม่ปล่อยจิตเนี่ยคือไม่ประมาท เพราะนั้นถ้าประมาทก็คืออะไรล่ะ ปล่อยจิต
ปล่อยจิตเพื่อ
ไปไหนไหนคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วจริงไหม
ในกาย
พอคิดชั่วก็ปล่อย คิดต่อ พูดชั่วก็ปล่อย พูดต่อ ทำชั่วก็ปล่อย ทำต่อแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งอันเนี้ยชาวบ้านก็บอกอ๋อนี่รู้แล้วไม่ต้องสอนอ่านี่ชัดเจนแต่พอบอกว่าปล่อยใจไปในกามคุณนี่ประมาทนะเนี่ยนึกออกไหม ซึ่งชาวบ้านนี่ปล่อยใจเต็มๆใช่ไหมใช่ อร่อยเนี่ยอร่อยโอ้ยเอามาอีกเอามาอีก ใช่ไหมสวยอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยใจสุดๆเลยอาการอย่างนี้คือประมาทนะ อาจารย์แล้วมาสอนทำไมอ่ะเอ้า ก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามใช่ไหม เพราะหลายคนเนี่ย ปล่อยใจไปในกามคุณคือปล่อยใจไปในความอร่อยของอาหารเนี่ยเป็นไงคะ ป่วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นโรคอ้วนเป็นโรคเบาหวานความดันไตหัวใจเยอะแยะเพราะปล่อยใจไปในความอร่อยของอาหารใช่ไม่ใช่ นี่คือเราอยู่อย่าง
ประมา
ประมาท นะคะแล้วก็พระพุทธพจน์ที่เกี่ยวกับความประมาทไม่ประมาทนี่เยอะมากนะฮะ อย่างเช่นว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายอย่างเงี้ย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายแล้วอย่างเงี้ย หมายความว่าไงอาจารย์ ก็หมายความว่าถ้าคุณประมาท ก็แสดงว่าคุณดำเนินชีวิตแบบคนตายแล้ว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 ไปเรื่อยๆเข้าใจไหม อะไรตายอาจารย์ความดีตาย ปกติขันธ์ห้ามันตายแล้วอยู่แล้วใช่ไหม เข้าใจไหมแต่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยปล่อยใจไปในทุจริตปล่อยใจไปในการคิดชั่วเป็นไงคะ คิดขณะคิดก็ความคิดดีตายแล้ว คือมันคิดชั่วไง ขณะพูดก็พูดชั่วอ้าการพูดดีตายแล้ว เข้าใจไหมขันธ์ห้าที่พูดดีตายอีกแล้วอย่างเงี้ย แต่พอ ไม่ประมาทปุ๊บเนี่ยจะคิดอะไรก็เฮ้ยไม่ได้ไม่คิดชั่วคิดดีเป็นไงคะ ไม่ตายแล้วเอ้าอะไรไม่ตายอาจารย์ความดีไม่ตาย เข้าใจไหมฮะความดีไม่ตายแล้ว คิดดีต่อไปพอออกปากพูดก็พูดดีอีกก็เป็น
ความไม่ตาย
ไม่ตายแล้วทำไมไม่ตายแล้วเอ้าก็กำลังกำลังพูดดีอยู่ไง ไม่ตายการพูดดีไม่ตายเนี่ย แล้วกำลังทำดีก็เหมือนกันการทำดีก็ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
นึกออกไหมคะอันนี้คือพื้นพื้น พื้นพื้นง่ายๆแต่ถ้าลึกสุดลึกสุดคือบรรลุอรหันต์ พอบรรลุอรหันต์ก็เลยเห็น อะไรตายเนี่ยก็เลยเห็นอะไรตายคะ ขันธ์ห้าตาย
ขันธ์ห้าตาย
อ่ะแล้วเราเกิดมาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยที่เกิดก็ขันธ์ห้าเกิด
หาเกิด
ที่ตายก็ขันธ์ห้าตายเอ้าไม่มีเราตายแล้วนี่อันนี้บรรลุนิพพานเลย ก็เลยถึงภาวะอมตะคือไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
มีตะด้วยนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าลง ed ด้วยคือเป็น past tense ว่า ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วตอนไหนอาจารย์ตอนที่บรรลุอรหัตผลเนี่ย พอบรรลุอรหัตผลปั๊บก็ปัญญาก็แจ่มแจ้งแล้วว่าที่เกิดมาเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิด ที่เกิดมานี่คือขันธ์ห้าเกิดที่เกิดมานี่คือกองทุกข์เกิด อย่ามาเถียงนะว่าก็หนูเกิดมาบนกองเงินกองทองหนูเกิดมาเป็นลูกมหาเศรษฐีหนูไม่เห็นทุกข์อะไรไม่ต้องมาพูดถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาคุยกันเลย คนที่จะฟังธรรมแบบนี้มันคือคนที่ต้อง ต้องเห็นทุกข์แล้วว่าโอ้ เป็นไอ้หยังก็ตุกแม่นว่าแม่น
แม่นเจ้า
คือเราเกิดมาแล้วแก่ขนาดเนี้ยเราเห็นแล้วอะไม่ว่าจะเป็นชีวิตมหาเศรษฐี จะเป็นชีวิตพระราชาหรือยาจกจะเป็นชีวิตไทยจีนฝรั่งแขกพุทธคริสต์อิสลามมันตุ๊กทั้งนั้นเพราะมันเกิดมาอะไรเกิดก้อนทุกข์มันเกิด ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วทุกข์หนักกว่านั้นคืออะไรคืออุปทาน คือไปเอาก้อนทุกข์เนี่ยมายึดว่าเป็นทุกข์ของฉัน ฉันเป็นทุกข์เลยเป็นคนแบบไหนอ่ะ เลยเป็นคนที่เชื่อแต่ขันธ์ห้าภายในอ่ะ อ่ะแล้วเขาตั้งฉายาว่าไงอาจารย์เขาก็ตั้งฉายาว่า self confidence สูง หญิงเหล็ก หญิงสแตนเลสอะไรพวกนี้แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นคนขาดความรู้ในเรื่องขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้าเชื่อได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
เออมันเปลี่ยนตลอดเวลาเขาเรียกมันวิปริต วิปริตคือมัน มันแปรปรวนตลอดเวลา ได้รับข้อมูลอย่างนี้ปั๊บมันตอบอย่างนี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันได้รับข้อมูลใหม่มันเปลี่ยนเลยอ่ะ เอ้าแล้วทำไมมันเปลี่ยนอาจารย์เอ้ามันต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ได้จริงไหม เขาเอาก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามาวางให้เราทานไหมคะ หอมกลุ่นเนี่ยแล้วทานค่ะเนี่ยก็ข้อมูลตรงนี้ตาเห็นจมูกได้กลิ่นเป็นอย่างนี้ แต่พอข้อมูลเข้ามาทางหูว่ามันสั่งขี้มูกใส่เนี่ย ขันธ์ห้ามันก็เปลี่ยนทันทีอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนอะไรมันจริงอะ เมื่อมันจริงก็เลยเข้าถึงธรรมของพุทธเจ้าได้ด้วยชีวิตประจำวันนี่แหละว่า เออใช่ที่ผ่านมานี่เราประมาทแฮะ คือเราปล่อยให้อะไรตายคะ กุศล คุณงามถ้าไปดูศัพท์วิเคราะห์นะฮะ เรื่องประมาทเนี่ยก็คือเขาจะวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องความตายของกุศลธรรม กุศล ธรรมเมอะไรพวกนี้นะฮะอาจารย์ไม่ได้กลับไปดูพระบาลี แต่ก็คือเนี่ยฮะความตายเนี่ยก็คือ ความดีมันตาย คือคนเราถ้าอยู่แบบความดีไม่ตายนี่ สบายจริงหรือเปล่า พอถึงเวลาคุยเราก็คุยกันดีคือไม่มีการพูดโกหกส่อเสียดหยาบคายเพ้อเจ้อเลยอย่างเงี้ยเอออาจารย์ละใครอะที่พูดอย่างนั้นกับพระอรหันต์น่ะ อาจารย์และพระอนาคามีพระอนาคามีคุยอะไรเนี่ยไม่มีโทสะเด็ดขาด แล้วไม่มีโลภะที่จะแบบเรื่องบ้ากามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องกินเรื่องอะไรไม่มีพระอนาคามีไม่มีแต่พูดไปพูดมาก็มีมานะไหม พระอนาคามีก็ยังมีมานะถือตัวคนอย่างฉัน <laughs> คนถือตัวอยู่เพราะอะไรมีมานะเพราะนั้นคนที่พูดอะไรก็ไม่ตายแล้วเนี่ยนะก็คือพูดแบบ สัมมาวาจาไม่ตายแล้วเข้าใจไหมฮะยังทำงานอยู่ในขณะที่พูด ขณะที่ทำก็มีสัมมากัมมันโตในขณะที่ทำในในการดำเนินชีวิตก็เป็นสัมมาอาชีโวในขณะที่ดำเนินชีวิตอย่างนี้เข้าใจไหมในขณะที่ฝึกสติเขาก็เป็นสัมมาสติไม่ใช่มิจฉาสติ อาจารย์แล้วมิจฉาสติมาจากไหน มิจฉาสติมันก็มาจากความเห็นผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดเลี้ยงชีพผิดเลยเป็นเพียรผิด พอเพียรผิดสติต้องผิดเพราะว่าเวลามันผิดมันผิดเป็นล็อตเลยแต่มันเริ่มจากเห็นผิดก่อน นะ เพราะฉะนั้นความประมาทไม่ประมาทสำหรับคนที่มีหนังสือ สวดมนต์นี่ก็ไปเปิดดูเด้อไปอ่านดู อาจารย์อ่านแล้วไม่เข้าใจโอเคงั้นอธิบายคร่าวๆนะฮะ เรื่องปล่อยจิตไม่ปล่อยจิตเนี่ยเพิ่มพูนการปล่อยจิตพวกเรานึกภาพออกใช่ไหม คืออย่างเช่นเราเรากำลังเจริญกุศลอยู่นะ คือเรากำลังอ่านหนังสือพระไตรปิฎกโอ้โหนี่เป็นกุศลไหมคะ นี่กำลังเจริญกุศลอยู่นะ เสร็จแล้วเสียงทีวีก็ดังขึ้นมา มวยคู่ที่หนึ่งระวังช็อกแช็กชกกับชุกชิกเนี่ยเราก็เป็นไงคะถูกดึงไปไหมคะ พอดึงปุ๊บเนี่ยเราปล่อยเลย เราก็เริ่มปล่อยจิตไปหาสิ่งนั้นทันที เก็บหนังสือจะตอนแรกตั้งใจว่าจะอ่านพระไตรปิฎกให้จบแล้วพอเดี๋ยวจะต้องรีบส่งข้อมูลให้ลูกอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนไปหาช็อกแช็กกระชุกชิกต่อยกันละ เราก็ไปละไปหา ไปหาเรื่องไม่เป็นเรื่องละใช่ไหมทีนี้พอปล่อยใจปุ๊บทีนี้เพิ่มพูนไหมคะ ก็เพิ่มพูนการปล่อยจิตก็ดูไปก็มันไปต่อไปก็กดช่องต่อไปกดช่องต่อไป สักพักหนึ่งลูกก็โทรมา พ่อคะข้อมูลพ่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะพ่อส่งมาในอีเมลป่ะพ่อ เออ เออขอโทษลูกพอดียังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอีกแป๊บได้ไหมลูก ลูกก็กรี๊ดเลยพ่อไม่เข้าใจบอกแล้วว่าจะต้องรีบส่งรายงานแล้วพ่อมาทำอย่างนี้ได้ไง พ่อไม่เข้าใจแล้วจบเลยนะเนี่ย อาจารย์เขาไม่อยู่รอหนูนะเขาไปแล้วพ่อนี่แย่แม่มันก็วางหูสะปึกเป็นไงคะทุกข์ไหมคะ เราก็มีบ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 เอ๊ะกูดูมวยนิดเดียวเองกูดูฟุตบอลนิดเดียวเองมันไม่น่าจะเกิดเรื่องราวขนาดนี้แต่อะไรมันจะเกิดนึกออกไหมคะ อาจารย์พูดอะไรเนี่ยกำลังจะพูดถึงลักษณะที่เราปล่อยจิตไปในอกุศลเนี่ยนะฮะแล้วมันม่วนไงมันเลยทำไมคะเพิ่มพูนการปล่อยจิตเนี่ยนี่คือประโยคแรกของความไม่ประมาท การปล่อยจิต การเพิ่มพูนการปล่อยจิต ไปในคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วหรือในกามคุณ ช่วยท่องหน่อยดิ ความประมาทคือ
ความ
ความปล่อยจิตเพิ่มพูนการปล่อย
ไม่ เพิ่มพูนการปล่อยจิตไปในกาย
ไปในการคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว
ชั่วพูดชั่วทำชั่วหรือในกามคุณห้า
หรือในกามคุณ เพราะฉะนั้นตราบใดที่พวกเรายังปล่อยใจไปในกามคุณเนี่ยชีวิตเรามีปัญหาไม่จบ จะกินอะไรต้องอร่อยต้องงี้ต้องงั้นต้องสวยต้องแพงต้องยี่ห้อต้องแบรนด์เนมต้องอะไรเนี่ยเป็นไงอ่ะเราก็เหนื่อยกับการทำงาน ใช่ไหม เราก็เข้าไม่ถึงสัจธรรมสักทีว่าชีวิตเราจะเป็นสุขจากอะไรกันเนี่ย ใช่ไหมเอ๊ะทำไมเรามีเงินแล้วก็ยังไม่มีความสุขเอ๊ะทำไมเรามีเพื่อนมากมายแต่ทำไมเราไม่มีความสุขทำไมมันแห้งๆเอ๊ะทำไมเราก็มียศมีเกียรติทำไมเราไม่มีความสุขอะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยคำตอบอยู่ในคำสอนของพุทธเจ้า ว่าเรา ไม่ฟังธรรมโดยเคารพ เราไม่ เราเรียนธรรมโดยเคารพ เราไม่ ทรงจำธรรมโดยเคารพ เราไม่ทำไม พิจารณาธรรมโดยเคารพ และแม้พิจารณาผลพิจารณาเหตุก็ไม่ปฏิบัติตามธรรมโดยเคารพเนี่ยฮะศาสนาพุทธเจ้าก็เริ่ม ไม่มั่นคง ไม่ชัดเจนเลอะเทอะเลอะเลือน แล้วก็หวั่นไหวและดำรงอยู่ในโลกนี้ไม่นาน แต่เมื่อใดที่เราทำด้วยความเคารพเนี่ย ศาสนาพุทธเจ้าก็จะไม่หวั่นไหว แล้วก็ไม่เลอะเลือนแต่ชัดเป๊ะ แล้วก็ไม่เลือนหายไป จากโลกนี้เร็วเกินไปเข้าใจไหมฮะจะทรงอยู่เพื่อสืบทอดเพราะสาวกของพระเจ้ามีความเคารพ ในการสืบทอดพระธรรมนะคะเพราะฉะนั้นต้องจำให้แม่นเลยว่าความไม่ประมาทคือเร็ว
ความไม่ปล่อยจิตความพูนการปล่อยจิตไปในกาย
ปล่อยจิตไม่เพิ่มพูน การคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว
กะชั่วทำชั่วหรือในกามคุณห้า
กามคุณห้า อาจารย์ก็หนู หนูเป็นชาวบ้านหนูก็จะปล่อยจิตไปในกามคุณน่ะมันเรื่องของหนูก็ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอ แต่เธอทุกข์เธออย่าบ่น เพราะเธอประมาทใช่ไหม นะป่วยเป็นอะไรขึ้นมาก็อย่าบ่น อาจารย์แล้วข้อสองล่ะ อีกความหมายหนึ่งของความไม่ประมาทคือการกระทำกุศลธรรมทั้งหลายด้วยความเคารพเห็นไหมฮะพอเราทำด้วยความไม่เคารพปั๊บเรา
ทำกุศลธรรมทั้งหลาย
ประมาท
ประมาท
อืม อันที่สาม
การกระทำกุศลธรรมทั้งหลายโดยติดต่อ
อ่ะเข้าใจไหมติดต่อติดต่อติดต่ออยากจะทำทุกวันได้ไหม ทำทุกวัน นี่คือติดต่อ แต่บางคนหนูทำทุกวัน หนูทำตอนเช้าสองนาทีอย่างเงี้ยบ้า แล้ว มีบางวันเป็นวันหยุดหนูก็แหมอาจารย์ก็ปล่อยวางมั่ง เลยกลายเป็นความไม่มั่นคงเพราะนั้นความไม่ประมาทต้องทำอย่าง
ความไม่ติดต่อ
มั่นคง
ติดต่อและ
ติดต่อแล้วก็มั่นคง เห็นไหม คือทำติดต่อหมายถึงทำทุกวันแต่ก็ควรจะมั่นคงหน่อย ไม่ใช่ทำแบบล้มล้มลุกคลุกคลานอะไรอย่างเงี้ยนะ จากนั้นไม่ย่อหย่อน เอาอีกเพราะบางทีเราทำเราก็มีการผ่อนปรนไหมคะ เออวันนี้บอกเป็นยังอะไรเงี้ย ต่อไปก็มีอีกนะรายละเอียดจะมีว่าไม่ทิ้งความพอใจปรารถนาในกุศลธรรม คือไม่ทิ้งฉันทะ คือฉันทะเนี่ยเป็นกลางๆดีก็ได้ชั่วก็ได้พอใจปรารถนา ถ้าคุณไปพอใจปรารถนาขนมคุณไปพอใจปรารถนาจะไปหาคนโน้คนนี้คุณพอใจปรารถนาคุณไปมีฉันทะในเรื่องไม่ไม่เข้าท่าเนี่ย นั่นคือคุณประมาทละแต่ถ้าคุณพอใจปรารถนาแต่จะเจริญกุศลโดยส่วนเดียวอย่างเงี้ยนะ โดยส่วนเดียวคุณเลยเป็นคนมีขันติไหมคะ เพราะขันติแปลว่าอะไร
ชอบใจในกุศลอดทนไม่ยอมทำชั่ว
อย่างนี้เป็นต้นต่อไปก็ไม่ทอดทิ้งธุระ คืออะไรที่เป็นธุระเกี่ยวกับเรื่องความฉลาดเรื่องกุศลนะรีบทำ แล้วก็เสพคบแต่เรื่องเหล่านี้ แล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มีขึ้นมาเลยมีขึ้นมาอาจารย์ภาวะภาวนามันมีขึ้นมันหมายความว่าไง โดยโดยคร่าวๆก็คือมันมีบ่อยๆคือมันเกิดขึ้นบ่อยๆนี่คือการภาวนากับอีกแบบนึงคือคนอื่นพูดเลยว่าเราเป็นคนอย่างนั้น อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างเช่น เช่นมีเมตตาเกิดในใจเราบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนกระทั่งคนอื่นเรียกเราว่าเราเป็นคน
มีเมตตา
เออคนนี้เป็นคนเมตตาเนอะอันนี้อันนี้ลักษณะว่าภาวนามาดี เห็นไหมฮะ อาจารย์เทียบเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็อย่างเช่นเงินไง สมมติว่าเราไปไปหาคนนึงแล้วก็เอาเงินให้เขาดูว่าฉันมีเงินกี่บาทอย่างเงี้ยนะ <laughs> กี่บาทแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่มีอีกละ แต่ถ้าเรามีเงินเป็นปกติแล้วก็โอ้ทำบุญทำอะไรปกติอะไรเงี้ยจนเขาบอกว่าเราเป็นคนมีเงิน เพราะฉะนั้นเรื่องภาวนาต้องเป็นเรื่องที่ทำบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
คุณจะภาวนาสติคุณจะสติภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาภาวนาคุณจะภาวนาอะไรก็แล้วแต่ต้อง บ่อยจนมันมีจนคนอื่นมองว่าเราเป็นคนอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ย นะ ต่อไปก็คือ
ทำกุศลธรรมทั้งหลายให้มาก
บ่อยและยังมากอีกมันมันต่างกันยังไงอาจารย์ แล้วพวกเราดู ทำบ่อยๆหมายถึงทำทุกวัน เธอทำเธอเมตตาภาวนาทุกวันไหมฉันทุกวันแล้วเธอคนที่สองล่ะฉันก็ทุกวัน นี่มันจะต่างกันยังไงสองคน และคนที่หนึ่งเธอทำตอนไหนบ้างหนูก็ทำวันหนึ่งหนูก็ทำเฉพาะตอนเช้า อ่ะแล้วคนที่สองล่ะอ๋อหนูเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอ่ะคนนี้มากกว่า เข้าใจหรือยัง ถ้าถามว่าบ่อยไหมบ่อยเหมือนกันก็คือ
ทุกวัน
เป็นเป็นคนมักทำเนืองๆเหมือนกันก็คือทุกวันนะทุกวันนี่คือติดต่อกันทุกวันเลยไม่ขาดสักวันนึง แต่คนนี้ทำมากกว่าคนนี้ ภาษาบาลีใช้คำว่าพาหุลีกตา เข้าใจไหมมากกว่ามากขึ้นเนาะ จากนั้นตั้งมั่นเลย นะคะทีนี้มันมีมากกับมันตั้งมั่นเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
ตั้งมั่นดีกว่า
เนี่ยเราเอาดินมาโปะโปะดินเธอกับดินฉันดินดินใครมากกว่ากันเนี่ย แต่มีคนนึงเอามาใส่ แล้วก็มั่นคงมากเลยกับอีกคนนึงเอามาวางแล้วก็ฝนตกก็เละไหลหมดอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งมั่นดีกว่าเนาะอันนี้เป็นหัวของสติเลยคือความตั้งมั่น นะคะ ต่อไป
ประกอบเนืองๆในกุศลธรรมทั้งหลาย
ต่อไป
ความไม่ประมาทในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย
ก็คือไม่ยอมปล่อยจิตไปในเรื่องความชั่วเลยคือปล่อยใจไปในเรื่องความดีอย่างเดียวอย่างนี้ นะคะนี่คือความไม่ประมาทเนาะฝากญาติโยมนะคะ สั้นๆนะฮะแล้วก็ลาญาติโยมด้วยอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนไม่แน่ใจนะฮะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นลูกศิษย์มาพูดแทนเนาะ การศึกษาธรรมะไม่ได้อยู่ที่คนพูด ใครพูดก็เป็นเพียงดินน้ำไฟลมมาพูดนะคะ แต่ประเด็นสำคัญลึกสุดคือสิ่งนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วจะทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดความสุข ทำให้เรามีพลังจิต คือฟังแล้วมันเกิดพลังศรัทธา แล้วก็เกิดพลังความเพียรที่จะละบาปเจริญบุญแล้วก็เกิดพลังสติคอยนึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆไม่เอา คอยนึกถึงว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้วออกจากผิดไปสู่ถูก ออกจากผิดไปสู่ถูกออกจากผิดไปสู่ถูกเลยเป็นคนไม่ดื้อด้าน เข้าใจไหมฮะเป็นคนฉลาดเนาะแต่ถ้าเราโง่เขลาอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกโดนด่าซ้ำซากเป็นร้อยหนก็โง่เขลาอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่า มันน่าสงสารคนอย่างเงี้ยจะถูกด่าว่าดื้อแต่จริงๆเขาไม่ดื้อนะแต่เขาเป็นคนโง่เขลาเท่านั้นเอง เขาโง่เขลาเขาเลยไม่เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอย่างเงี้ยแต่คนฉลาดนี่เขาจะรู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเลยไม่เป็นภาระให้กับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่จะต้องมาว่าบ่นเรื่องเดิมนะ เนี่ยสติพลังสติจะเพิ่มขึ้น เฮ้ยนี่ผิดไม่ทำอันนี้ถูกต้องทำเฮ้ยอันนี้ผิดไม่ทำอันนี้ถูกต้องทำนี่คือพลังสตินะ แล้วพลังสมาธิก็จะเป็นไปนะก็จะเป็นไปตามนั้นก็คือกลายเป็นคนไม่ฟุ้งซ่านไม่มีเมื่อก่อนนี้เสียเวลาคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้จุกจุกเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาเลยคิดแต่เรื่องกุศลอย่างเงี้ยทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะสุดท้ายก็ รู้อะไรตามเป็นจริงก็คือตัวปัญญาเนาะชัดเจนกฎแห่งกรรมชัดเจนในอริยสัจสี่ชัดเจนในปฏิจจสมุปบาทชัดเจนในปัจจัยยี่สิบสี่นะชัดเจนว่า หาเราไม่เจอในโลกนี้หาเราไม่เจอในโลกอื่นหาเราไม่เจอในโลกไหนๆก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้คำสอนพระเจ้าทำสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยให้ง่ายแล้ว ยากที่สุดก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่เราจะต้องไปศึกษาใช่ไหมง่ายที่สุดคือแน่จริงไปตามหาเธอมาสิแล้วก็เอาเธอมาดิ้นให้ดูสิ แน่จริงอะไปหามาสิว่าคนอย่างฉันคนอย่างฉันหามาสิ แล้วมันหาไม่เจออะกูว่ากูแน่แล้วกูออกจากวัดนี้กูจะไม่กลับมาเอากูก็ยังกลับมาขออีกอะไรเอ๊ะเรามันเป็นใครกันแน่วะเนี่ยตามหามันไม่เจอเลยเลิกเชื่อมันเลย อาจารย์แล้วเลิกเชื่อตัวเองจะเชื่อใครต้องเชื่อพุทธเจ้าเท่านั้น เชื่อสติปัญญาของพุทธเจ้า เข้าใจไหมฮะเชื่อสติปัญญาของผู้ที่เป็นคนดี นะเป็นสัตบุรุษเป็นผู้สงบโลภโกรธหลงเข้าใจหรือยังไม่เชื่อตัวเองอีกต่อไปคนแบบนี้ฮะก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างไม่ประมาทได้เนาะ เอาละ วันนี้ เอาละสิ <laughs> วันนี้ นำธรรมะมาให้พวกเราเพื่อให้เห็นคุณค่านะฮะว่า ความไม่ประมาทมีคุณค่ามากไหมคะ
มากค่ะ
ซึ่งคนที่เห็นคุณค่าของความไม่ประมาทเขาจะมีลักษณะยังไงคะ เขาก็จะรักษาความไม่ประมาทเหมือนคนรักษาทรัพย์เข้าใจไหมอุปมาเหมือนเอาแม่แอดอีกอะ แม่แอดวันนี้จะฝากสตางค์สิบล้านนะเป็นแบงค์สดๆเลยนะแม่แอดติวไปคืออาจารย์หนัดนิดติบแม่ลิมเนี่ยเนี่ยแม่แอดตื่นเต้นไหมคะปอเตอร์สิบล้านอัตโล มันจะต้องรักษาใช่ไหมแบบไอ้ย่อ ก็กลัวนะฮะ ให้ไปส่งเมื่อไหร่ ไปพรุ่งนี้เลยไหมอะไรอ๋อต้องเอาเก็บไว้ที่แม่แอดหนึ่งอาทิตย์ป้าโถใช่ไหมโอ้โหหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะกลัวคนมาหยิบไปแล้วกว่าจะนับให้ครบเหมือนเดิมไอ้ยาอะไรเงี้ย ความไม่ประมาทมีค่ายิ่งกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นวันนี้พระพุทธพจน์บทนี้จะทำให้เราเห็นคุณค่านะฮะว่า เราจะเป็นชาวบ้านหรือเราจะเป็นนักบวชเราจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีความทุกข์อยู่ไหม คุณยังทุกข์อยู่กับความคับแค้นใจอยู่ไหมคุณยังทุกข์อยู่กับความสับสนในชีวิตไหมคุณยังทุกข์อยู่กับความที่ ไม่ลงตัวนั่นนี่โน่นอยู่ไหมถ้าคุณยังทุกข์อยู่อ่ะคุณรีบมาศึกษาคำสอนพุทธเจ้าเถิดเพราะ ศาสนาพุทธเจ้าไม่เคยบังคับให้คุณเปลี่ยนศาสนาดูนี้ไม่มี คุณจะเป็นศาสนาไหนคุณก็เข้ามาศึกษาได้ เข้าใจไหมฮะคุณจะเป็นศาสนาไหนคุณก็เข้าวัดได้ คุณจะเป็นคนศาสนาไหนคุณก็มาขอกินข้าววัดได้ทางวัดไม่เคยรังเกียจใช่ไหมคะ แต่ช่วงโควิดเท่านั้นเองนะฮะไม่ให้มาอยู่ <laughs> เอาละ วันนี้ได้นำธรรมะมาให้กับ ทั้งญาติโยมทั้งนักบวชนะก็ขอให้พวกเราจงอยู่อย่างไม่ประมาทนะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและ คุณความดีที่พวกเราเพียรรักษาศีลมาคุณความดีที่พวกเราเคยเพียรเพิ่มพูนจาคะเสียสละมา คุณความดีของเทวดานะขออานุภาพทั้งหก ช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา กายวาจาใจของท่านทั้งหลายให้ดำรงมั่นคงอยู่ในความดี เป็นชาวบ้านก็มั่นคงในฐานศีลภาวนา เป็นนักบวชก็มั่นคงในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาในอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อท่านทั้งหลายมั่นคงในความดี ท่านก็เป็นผู้ที่ปลอดภัย แล้วชีวิตก็จะรอดพ้นจากความทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ท่านจะมีความสุขความเจริญด้วยอริยทรัพย์ภายในเจ็ดประการและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ แม้นท่านปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมงคลเป็นบุญเป็นกุศลก็จะสมปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก ได้นำพระพุทธพจน์มาอธิบายเป็นบทต้นว่าคนพาลด้อยปัญญามัวแต่ประมาทอยู่ ส่วนผู้มีปัญญาย่อมรักษาความไม่ประมาทเหมือนรักษาทรัพย์อันประเสริฐฉะนั้น ดังพระบาลีว่าปมาทะมะนุยุญชันติพาลาทุมเมธิโนชนา อัปปมาทัญจะเมธาวีทนังเสฏฐังวะรักขติ การแสดงธรรมก็สมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อายุวันโนสุขังพลังนิพพานปัจจโยโหตุ